สวัสดีจ้า เด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย ใครชอบฟังนิทานก่อนนอนบ้างเอ่ย ยกมือหน่อยเร็ว วันนี้มีนิทานสนุกๆนะ เกี่ยวกับลูกไก่ตัวเล็กๆ น่ารักมากๆมาฝากแหละ เรื่องนี้เกี่ยวกับลูกไก่ชื่อ เออเจ้าไก่แดงจ้ะ เขาน่ารักมากเลยนะ ชอบให้คุณพ่ออ่านนิทานให้ฟังที่สุดเลย แต่ว่านะ เจ้าไก่แดงเนี่ย เขามีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งคือชอบขัดจังหวะ คุณพ่ออยู่เรื่อยเลย เอ ว่าแต่ขัดจังหวะนี่มันคืออะไรเหรอคะ
อ๋อ การขัดจังหวะเหรอครับ ก็คือเอ่อเวลาที่ใครกำลังพูดพูดอยู่ แล้วเราก็แบบพูดแทรกขึ้นมาเลย ทั้งๆที่เขายังพูดไม่จบนั่นเองจ้ะ เหมือนเวลาเรากำลังจะเล่าเรื่องอะไรสนุกๆให้เพื่อนฟัง แล้วเพื่อนก็พูดสวนขึ้นมาซะก่อน แบบนั้นเลยครับ
เฮลให้เจ้าไก่แดงฟัง พอคุณพ่อเล่าไปถึงตอนที่เจอคุณยายที่ดูใจดีใจดีมากๆ ชวนเข้าไปในบ้านขนมปัง เจ้าไก่แดงที่ฟังอยู่ก็อินสุดๆเลย ตะโกนออกมาเสียงดังเลยว่า อย่าเข้าไปนะพ่อ อย่านะ นั่นมันแม่มด เดี๋ยวโดนจับกินนะ แล้วก็เล่าตอนจบให้เสร็จสรรพเลยค่ะ แบบว่า spoil คุณพ่อซะงั้น
โห เจ้าไก่แดงนี่รู้เรื่องนิทานดีจังเลยนะเนี่ย ที่เขาเผลอขัดจังหวะไปแบบนั้น ก็เพราะว่าเขากำลังลุ้นมากๆเลยไง ไม่อยากให้แฮนเซลกับเกรเทลตกอยู่ในอันตราย ก็เหมือนเวลาเราดูการ์ตูนแล้วเชียร์พระเอก ไม่อยากให้แพ้ตัวร้ายนั่นแหละจ๊ะ
ใช่ใช่ค่ะ ลุ้นจนตัวโก่งเลย
แต่ว่านะ การที่เราเอ่อพูดแทรกขึ้นมาบ่อยๆ ตอนคนอื่นกำลังเล่าเรื่องอยู่เนี่ย อาจจะทำให้คนเล่าอย่างเช่น คุณพ่อไก่ อาจจะรู้สึกเอ่อเล่าต่อไม่ถูก หรืออาจจะเหนื่อยนิดๆได้นะ เหมือนเวลาเรากำลังต่อบล็อกไม้สูงๆเลย แล้วมีคนมาชนนิดหนึ่งบล็อกก็ล้มต้องเริ่มต่อใหม่หมดเลยใช่ไหมล่ะครับ
จริงด้วยค่ะ นึกภาพออกเลย คุณพ่อก็เลยบอกเจ้าไก่แดงว่า ใจเย็นๆนะลูก รอให้พ่อเล่าให้จบก่อนนะ แต่พอคุณพ่อเริ่มเล่านิทานเรื่องใหม่ เรื่องหนูน้อยหมวกแดง อือหือ เจ้าไก่แดงก็อดไม่ได้อีกแล้ว พอถึงตอนที่หมาป่าปลอมตัวเป็นคุณยายได้ เจ้าไก่แดงก็ตะโกนเตือนอีก ระวัง นั่นหมาป่าตัวปลอม แล้วพอคุณพ่อเล่าเรื่อง ลูกไก่ตื่นตูมอะค่ะ ที่มีอะไรก็ไม่รู้ตกใส่หัวลูกไก่ ก็ร้องเสียงดังเลย เจ้าไก่แดงก็รีบเฉลยเลย ไม่ต้องตกใจหรอกน่าฟ้าไม่ได้ถล่มซะหน่อย มันก็แค่ลูกโอ๊กหล่นใส่เอง
แหมจริง ๆ การที่เจ้าไก่แดง รู้เรื่องนิทานเยอะแยะ หรือว่าตั้งใจฟังมากๆน่ะ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ดีมากๆเลย แต่ว่าการรอให้คนอื่นพูดให้จบก่อนเนี่ย ก็สำคัญมากๆเหมือนกันนะจ๊ะ มันเหมือนเวลาเราเล่นเกมกระดานเนี่ยครับ เราต้องรอให้ถึงตาเราเดินก่อนใช่ไหมเราถึงจะเดินหมากของเราได้ การฟังคนอื่นพูดก็เหมือนกันเลย ควรรอให้เขาพูดจบก่อน แล้วถ้าเรามีคำถาม หรืออยากจะพูดอะไรนะ ค่อยพูดตอนนั้น แบบนี้ทุกคนก็จะฟังกันรู้เรื่อง ไม่คุยกันวุ่นวายมั่วไปหมดไงล่ะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คุณพ่อไก่ก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา บอกว่า เอาล่ะ งั้นคืนนี้เจ้าไก่แดงลองเล่านิทานให้พ่อฟังบ้างดีไหม เจ้าไก่แดงดีใจใหญ่เลยค่ะ รีบกระโดดขึ้นเตียงเลยค่ะ แล้วก็เริ่มเล่าเรื่องของตัวเองอย่างมีความสุขเลย นิทานก่อนนอนของเจ้าไก่แดง เริ่มณบัดนี้ แต่ทายสิคะว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ
พ่อไก่ก็ตั้งใจฟัง ฟังเพลินๆเลย แล้วก็ ครอกครอกฟีเผลอหลับไปซะก่อนนะสิ อ้าว คุณพ่อก็ขัดจังหวะเจ้าไก่แดงเหมือนกันนี่นา แต่เป็นการขัดจังหวะด้วยเสียงกรนนี่สิ
ฮ่าฮ่าฮ่านั่นสิคะ คุณพ่อนี่เอง แล้วเด็กๆล่ะจ๊ะ เคยเผลอพูดแทรก คุณครู คุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนๆตอนเขากำลังพูดอยู่บ้างไหม หรือเคยโดนเพื่อนพูดแทรก ตอนเรากำลังเล่าเรื่องสนุกๆอยู่หรือเปล่า ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงกันบ้างนะ
ครับ การรอให้คนอื่นพูดจบก่อน แล้วค่อยถึงตาเราพูดเนี่ย เขาเรียกว่ามีมารยาทที่ดีจ้ะคำว่ามารยาทก็ง่าย ๆ เลยนะ คือการทำตัวน่ารักๆเวลาอยู่กับคนอื่น นั่นเองทำให้ทุกคนรู้สึกดี ไม่รู้สึกว่าโดนขัดใจ ก็เหมือนเวลาเราแบ่งขนมให้เพื่อน หรือพูดจาเพราะๆนั่นแหละครับ ถ้าเราเป็นผู้ฟังที่ดีนะ คนอื่นก็จะอยากคุยกับเรา อยากเล่าเรื่องสนุกๆให้เราฟังอีกเยอะแยะเลย
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราก็ได้ฟังเรื่องเจ้าไก่แดงจอมขัดจังหวะกันไปแล้ว สนุกไหมเอ่ย ได้ข้อคิดดีๆ เรื่องการรอคอยแล้วก็การเป็นผู้ฟังที่ดีกลับไปด้วยนะ
ก่อนจะไปนอนคืนนี้ ลองกลับไปคิดเล่น ๆ ดูสิว่า ถ้าเราเป็นเจ้าไก่แดง แล้วเราอยากจะช่วยฮันเซลกับเกรเทล หรือว่าหนูน้อยหมวกแดงมาก ๆ เลยจริง ๆ เนี่ย จะมีวิธีอื่นอีกไหมนะ ที่จะเตือนพวกเขาให้ปลอดภัยได้ โดยที่ไม่ต้องตะโกนขัดจังหวะคุณพ่อตอนกำลังเล่านิทานอยู่ ลองใช้จินตนาการคิดวิธีสนุก ๆ ดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า